สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวด้วยกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยข้าวเช้าข้าวสายข้าวสวยดู มากะ ลูกก็เมียอีลาคำแพงจ้าเอ๋ น้องชมพู่ <laughs> หน้าบูทูเลย เอ้ยยิ้มหนึ่งปลาย นางหน่อย เอ้ยสนใจกันไหน นี่ครับเขาบ้านเอง ไอ ซุป มะเขือ ผักพริก ตุ่มมะเขือ ยอด อะไรวะลืมอีกแล้ว ชะอมโอ้แค่นี้ก็ต้องให้เมียบอกอีกหาจับเฮ้ย เฮ้ยดีนะจำหนาเมียเจ้าของได้ดูสวุย ไข่เจียว นี่แหละครับอยู่กับสวนเด้ออยู่กับไรแหละ หมาหลงครับ วันนี้ได้กินดีหน่อยกินก็ไข่ทอดก็ทอดไข่นั่นแหละ นี่ครับ ไปไปมาเลยสงสัยจะได้อยู่ด้วยกันยาวเลยดูทรงละอีพออีแม่เอ้ย นู่น กูแดงกัดดี <laughs> หมดแดงก็ต้นไม้เลยวะ นี่นะครับวิถีบ้านเองมายิงเขาด้วยกันพ่อพี่น้องเอ้ยกินไม่ได้อยากได้ยินอะไรหรอกมากมายแล้วครับ นี่ครับจะมาฉีด ไอ้ ปุ๋ยมักมันป่ายูคาเก่าเลยครับพ่อพี่น้อง อ่ะโอเค ผมก็จะกินเขาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับชีวิต มันนอกของนายเองเก๋ เนี่ยครับ เพิ่มเติมคือหมาลงตัวหนึ่งนะครับสงสัยจะอยู่ถาวร สลับกันกับเมียครับทำงาน บางทีผมก็เอาลูกดึงเมียก็เอาลูกดึงนะครับนี่แหละ มีลูกหน่อยตอนเฒ่ากันนี่เลยแกเอ้ย เฮ้ย ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าครับอย่าเจ็บอย่าจน ชอบก็ถูกใจใช่กันที่ถามครับสโลแกนผมครับคนขยันครับไม่ว่าตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสือกระปีกระหมอน ชอบก็ถูกใจใช่กันติดตามให้ได้จังนิดหนึ่งก็ได้ครับสวัสดีครับ